อากาศร้อน แวะร้านกาแฟกันนะครับ ไม้เฮือน หกสิบ แม่ริม บรรยากาศร่มรื่นครับชอบมาก เป็นทั้งร้านอาหารและร้านกาแฟนะ อยู่ในตัวอำเภอแม่ริมนะฮะ อยู่ติดถนนนะครับ ถนนเส้น แม่ริมเชียงดาวนะครับ ไปแม่แตงได้ไปปายได้นะครับ เข้ามาจะร่มรื่น สวยงามมาก เป็นอีกร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ที่ ร่มรื่นสวยงามมากนะครับ อากาศร้อนๆเข้ามาก็จะเย็นนะครับ เย็นสบายนะครับ ก็จะมีขายของที่ระลึก นะครับ มีร้านขายของด้วย เด็กๆต่างชาตินะครับ ข้างบนก็จะเป็นร้านอาหารนะ ข้างล่างก็เป็นร้านอาหารเหมือนกัน สวยงามดีครับ เหมาะสำหรับคนชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ มีน้ำตกด้วย อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วสดชื่นนะครับ ร้านกาแฟ เข้าไปชมกัน มีอะไรบ้าง ครับสวยงาม
เออเอาเอาให้พี่เขาดูให้พี่เขาดู เออให้พี่เขาดู อ่านั่งดูน้ำตกไปจะได้สบายใจ สบายใจเย็นใจเอาเดี๋ยวให้แหม่มนวดให้แหม่มนวดหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมา
นวดหน่อยนวดหน่อย
นี่ก็มา กินกาแฟกันนะครับ สวยงามนะครับ เป็นอีกร้านกาแฟหนึ่งนะครับท่านใดมาเชียงใหม่ไม่ควรพลาดนะครับร้านนี้ อยู่ไม่ใกล้ ปากทางขึ้นไม่ไกลนะฮะไม่ใกล้ไม่ไกลปากทางขึ้นไปม่อนแจ่มนะครับ นะครับ ผมเองก็จะชอบมานั่ง บ่อยๆนะฮะอันนี้โซนหนึ่งนะฮะอีกโซนด้านเดี๋ยวพาไปดูอีกโซนอีกด้านหนึ่งนะครับ มีสองด้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมุดตรงนี้ไปเลยนะครับ ทางออกมีซ้ายขวานะครับเราไปซ้ายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึก นะครับ นี่ก็เป็นโซน หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับไปดูโซน หนึ่งกันขายของฝากนะครับ ด้านนี้จะมีทะเลหมอกเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็จะมีรถคลาสสิกคลาสสิกให้ดูนะครับ รถเต่า สวยน่ารักดีครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับคนไม่ค่อยเยอะเนาะ ถ้าเป็นวันหยุด นักขัตฤกษ์อะไรเนี้ยคนจะเยอะมากนะ หรือช่วงฤดูช่วง เทศกาลที่เขาท่องเที่ยวกัน นะครับ นะครับด้านนี้จะมีน้ำตกเหมือนกันนะ ร่มรื่นนะเข้ามา บรรยากาศร่มรื่นมาก สวยงามมาก นะ มีมอสนะครับ สวยงามมาก
อาทิตย์แล้วน่ะ อาทิตย์แล้วน่ะ เออกิน ว่าง
อืม สวยงามนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกของฝากนะครับร้านขายของฝาก นะครับ นี่นะ ติดถนนใหญ่ฮะ นะครับ ถ้าท่านใดจะไปแม่แตงเชียงดาวปายเส้นนี้นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยนะฮะ เข้ามาชมกันได้แวะชมได้นะสวยงามมาก ดอกไม้นี่ของจริงนะครับดอกกล้วยไม้ของจริง สวยมากครับ วันนี้มาดีหน่อยฮะโชคดีหน่อยคนไม่เยอะปกติคนจะเยอะมาก นะฮะ ปกติคนจะเยอะมากนะฮะ วันนี้โชคดีหน่อยคนไม่ค่อยเยอะนะครับ อืมเลย อืม โอเคฮะ สวยงามครับ